สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดมหาสารคาม และขอต้อนรับสู่ร้านรินดาการ์เด้นของเราครับ ร้านรินดาการ์เด้นของเราเป็นร้านอาหารสไตล์ English Garden นะครับ มีสถานที่ให้มีมุมสงบ และก็มุมถ่ายรูป พร้อมทั้งบริการอาหารและเครื่องดื่มสไตล์ยุโรป และแล้วก็อาหารไทย แล้วก็มีอาหารอีสานแนะนำด้วยนะครับ ร้านรินดาการ์เด้นของเรามีอาหารสไตล์ international อย่างเช่น สเต็กทีโบน สเต็ก pork chop ที่ signature ซิกๆเลยก็จะเป็นสเต็กไก่ลินดา และอาหารไทยที่ลินดาการ์เด้นอยากแนะนำก็มีคั่วปูใบชะแกงคั่วปูใบชะพู แกงคั่วหอยขม และก็ผัดหมี่กระเฉดที่สำคัญเลยก็คือถ้ามาลินดาถ้าไม่ได้ทานตัวนี้คือผัดสามฉุนครับ อยากให้แนะนำมากๆครับ เครื่องดื่มทางร้านของเราจะจำหน่ายกาแฟ น้ำอัดลม แล้วก็พวกน้ำหวานทั่วไปครับ ก็จะมีพวกสมูทตี้นะครับ signature เลยก็คือสตรอเบอรี่ refresh บลูเบอรี่ refresh กีวี refresh ครับ เมนูแนะนำของที่ร้านลินดาการ์เด้นขอแนะนำเป็นสลัดกุ้งทอดนะครับ เนื่องจากคนไทยนะครับก็รักสุขภาพกันมากขึ้น ก็อยากจะแนะนำอาหารอะไรที่เพื่อสุขภาพ บางครอบครัวมีเด็กมาด้วย เราก็เลย ใส่กุ้งทอดเข้าไปเพื่อให้เด็กได้ทานง่ายขึ้นนะครับสลัดกุ้งทอดของเราก็จะมีผักออร์แกนิกนะครับสดใหม่สะอาดแล้วก็จะมีผลไม้ด้วยนะครับอย่างเช่นแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงสตรอเบอรี่บลูเบอรี่กีวีเราใส่ลงไปจัดเต็มเลยครับตบท้ายด้วยกุ้งทอดใหญ่ๆคำโตๆเลยครับเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆผู้ใหญ่ก็ชอบครับชอบมากๆเลยครับเมนูนี้อยากแนะนำครับ สถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับมันก็อันตรายมากๆสำหรับทุกท่านแต่ว่าทางร้านก็มีมาตรการนะครับก็คือมีเจลล้างมือให้วัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับทุกคนครับหลังจากลูกค้าใช้บริการที่ร้านเสร็จแล้วทางร้านก็มีการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับอย่างสะอาดทุกซอกทุกมุมที่ลูกค้านั่งนะครับไว้ใจความสะอาดได้เลยครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะครับทางร้านก็มีบริการ Grab Food นะครับแล้วก็ Inbox ทางเพจนะครับซึ่งขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้นะครับแล้วถ้าบริเวณใกล้เคียงทางร้านสามารถไปส่งให้ได้ครับผม ร้านรินดาการ์เด้นขอเชิญชวนเพื่อนๆทั้งในจังหวัดมหาสารคามที่ยังไม่เคยมาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวจังหวัดมหาสารคามมองหาร้านแนวสไตล์ English Garden ดนตรีในสวนฟังเพลงเพราะๆอบอุ่นขอเชิญที่รินดาการ์เด้นนะครับท่านจะได้รับ ความอบอุ่นจากการต้อนรับจากพนักงานและก็อาหารที่อร่อยนะครับแล้วก็บรรยากาศที่เงียบสงบนะครับผม